อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องเติมเสนนาเคสตอมวินโรนะงเรียนซูซูกาโดดนี่ก็กว่า3ปีแล้วนะตั้งแต่ตอนที่ข้าเรียนอยู่หมหนึ่งจนถึงมสข้าได้ทำการต่อสู้ท้าตีท้าต่อยกับศัตรูมากมายมานับไม่ถว้วนจนข้าได้รับสมญานามไอ้ฉัตรโรงเรียนซูซูกาโดดผู้เหี่ยมโหดแห่งเคสตอมวินอ่ะ ทุกโรงเรียนในเขตสตอมวินล้วนเคยเป็นศพเมื่อต้องเผชิญกับข้าไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสูสูวิ่งสูสูย่องสูสูหารสูสูขับรถก็พ่ายแพ้ให้กับข้าแต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ยังเป็นได้แค่ที่สองเท่านั้นนั่นก็เพราะที่โรงเรียนสูสูเดินมันมีอสุรกายควายถึกอยู่ตัวหนึ่งไอ้ว่นก้อมโตแห่งโรงเรียนสูสูเดิน ฉายแาว่นไหลพ่ายเพราะแม่งไม่มีจุดหอนชายผู้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของนักเรียนในเขตสตอมวินชายเพียงคนเดียวที่เอาชนะข้าได้ <Evil. S 1> แผลที่ตาขวานี่สักวันข้าจะไปเอาคืนแกแน่ไอ้แว่นกล้ามโตไรจุดหอน S 1> <S 1> <S มันไม่มีจริงหรอกนะไอคนที่ไล่จุดอ่อนน่ะวันนี้มาเรียนสายนะแกนะ <S 2> <S 2> อันดูอินชายผู้ปราบเปล้อที่สุดในเขตสตอมวิน <S <S โทษทีนะแต่ที่ฉันมาสายมันก็มีเหตุผลของมันอยู่ <S 2> <S 2> ถ้าคนเดียวล้มไอแว่นไม่ได้ทำไมนายไม่ใช้ทีมเวิร์กล่ะ <S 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 แกจะพูดอะไรกันแน่เนี่ย ฉันมีแผนที่จะจัดการไอเแว่นกล้ามโตไหลจุดอ่อนนั่นนายจะมาร่วมด้วยไหมล่ะโอกาสชนละล่ะ98%ถ้านายทำตามที่ฉันบอกทุกอย่างมันถึงเวลาแล้วที่จะให้ไอเแว่นนั่นเล้ยรับรู้ถึงพลังของสารเทพแห่งโรงเรียนซูซูกระโดดชอ่ออะไร หายหน้าไปนานเลยนะพวกแกไอ้พวกอันดับสองตลอดการฉันล่ะคิดถึงคิดถึงโดยเฉพาะแกไอ้ฉับอะไรแผลที่ตาขวาแกคงจะเจ็บน่าดูเลยนะขอโทษด้วยจริงๆคือฉันออมแหลงไม่ค่อยเป็นนหนครั้งนี้พี่จะเอ็นดูน้อนน yup Esta, งเป็นพิเศษให้ก็แล้วกันเนื้อจะเอากันเลยเปล่าพิซ่า ใจเย็นๆไว้ไอช้ชัดมันแค่พูดจายั่วยวนกวนตีนเพื่อให้เราเสียระบบเท่านั้นขืนบุ่มบามโจมตีมั่วซั่วโซโล่คนเดียวแกได้มีแผลที่ตาเพิ่มแน่ไอช้ชัดโทษฉีกูขี้มโมโหเกินไปหน่อยนะ ดูเหมือนว่าจะมีคนฉลาดแฝงอยู่ในกลุ่มคนโง่ด้วยแฮมีแผนอย่างนั้นเหรอแผนอะไรล่ะหวังว่ามันจะได้ผลนะคือก็ไม่มีอะไรมากหรอกเี้ก็แค่แผนที่จะเล่นงานจุดอ่อนเพียงหนึ่งเดียวของแกยังไงล่ะเฮ้ยหน่วยอสศวิน โด,โดยขั้นแรกของแผนการนี้เราจะส่งอัศวินชั้นแนวหน้าของโนงเรียนเราสิบคนเข้าจู่โจมไอเว่นจากทั้งด้านหน้าและหลังโดยอัศวินทุกคนจะติดเกาะพร้อมอาวุธครบมือใช้อาวุธอย่างนั้นเหรอวิธีนี้มันจะไม่ดูขี้ขาบไปหน่อยหรืองไงไม่หรอกเพราะจากที่ฉันคำนวณดูน,น่ะนะถ้าหานทั้งหมดของเราไม่มีทางเอาชนะไอเว่นได้แน่นอนเกลียดจอกมาก แต่ก็สามารถถ่วงเวลาได้สักพักหนึ่งเฮ <Huh? S 1> ้ยนี่มันอะไรกันนะและในขณะที่เอเว่นกำลังต่อสู้กับหน่วยอัศวินอยู่นั้น uh huh. เราจะแอบ,บเอาน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ที่มีเอฟเฟคลื่นมากไปสาดไว้ตรงตีนของเอเวนเพื่อสกัดการเคลื่อนไหวล,ลื่นแฮะเอหลังจากนั้นก็ถึงคิวของหนึ่งในสารเทพแห่งโรงเรียนของเรา เจนาิงสาวนักเวทเพียงหนึ่งเดียวของโรงเรียนเราและเวทที่รุนแรงที่สุดของเจนาก็คือสเปรย์พิษไทยชัดเมื่อไอเวน่นเสียการมองเห็นคราวนี้ก็ถึงตาของนายแล้วไอ้ฉัดนายจะต้องทุ่มสุดแรงและโจมตีเข้าไปที่หัวสมองของไอแว่นอ,อะไรอะไรกัน คิดเหรอว่าสเปรย์พริกไทยจะทำาะะไรข่าได้น่ะข้าอาศัยแว่นอยู่นะเว้ยไอ้โง่นั่นก็อยู่ในการคำนวณหอนนี้ฉันรู้อยู่แล้วว่าสเปรย์พริกไทยทำอะไรแกไม่ได้แน่นอนไอ้แว่นเฮ้การโจมตีของไอ้ฉัดจะทำให้แกเผยจุดอ่อนเดียวของแกออกมาไอ้แว่นเพราะแกจะต้องถางขาออกเพื่อรับการโจมตีของไอ้ฉัดออกลาเี้ยวของมึงได้เลยไอ้แว่น มันโกหกชัดชัดนี่มันเป็นไปไม่ได้ผู้ชายทุกคนบนโลกนี้ต้องมีจุดอ่อนตรงที่กระเจียวสิทำไมแกถึงไม่เป็นอะไรเลยทำไมกันแกอยากรู้ความลับของฉายาไรจุดอ่อนของข้าไหมล่ะอยาก อวัยวะไหนเป็นจุดอ่อนของข้าข้าก็แค่ตัดมันทิ้งไปยังไงล่ะม,มึงบ้าไปแล้วแน่ๆมึงควรเปลี่ยนฉายาเป็นไอแว่นไรกันเออเรื่องนั้นช่างมันเถอะแต่แผลที่แกใช้เล่นงานข้านั้นถือว่าฉลาดมากได้ขาวว่าแกวางแผนเก่งเพราะเล่นเกมมาสินนะเกมอะไรบอกข้ามาซ่าแ,แกจะอยากรู้ไปทำไมกันเนี่ย ข้าอยากมีทักษะใหม่ๆเพิ่มข้าจะได้แข็งแก่งมากกว่านี้ยังไงล่ะถึงแกไม่ฐานข้าก็จะบอกอยู่แล้วเพราะนี่คือสปอนเซอร์ของคลิปนี้ยังไงล่ะ เกมฮาร์ดสโตนเกมการ์ดวัดสมองประลองปัญญาเล่นง่ายได้ทุกที่สามารถจัดเด็กได้อยากอิสระ,ะหลากหลายรูปแบบตามความถนัดของแต่ละคนซึ่งตอนนี้ตัวเกมมีอัปเดตใหม่ยูนิตอินสต i n ์วินถ้าฉันเล่นเกมฮาร์ดสโตนมาเยอะกว่านี้ฉันคงวางแผนจัดการแกได้แน่ไ <c oughs> อแว่นเลยฮยฮยคงยากหน่อยนะเ <c oughs> พราะหลังจากนี้ฉันก็จะเล่นเกมนี้แล้วเหมือนกัน <c oughs> คนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ไปโหลดมาเล่นด้วยสินะ <c oughs> แถมตอนนี้มีกิจกรรมสนุกรุ้นรับอาช h a สออฟออสเทเลนสกอ r o แ a นส์อะคาเดมี่ดักบูลแฟร์อย่างละ7แพ็กหรือติดตามข่าวสารได้ที่เพจ h าร์ t สโตนทีเอไม่ก็ดูที่ใต้ดีสคริปชั่นของคลิปนี้ได้เลยเกม h ฮาร์ s t o ต e